สบายดีสุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวและ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆคนเนาะพบกันเช่นเก่าเช่นเคยมุมเดิมพี่น้อง มื้อนี้มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลยว่า เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวลาวเขารู้สึกแนวใดเนาะ นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวลาวเขารู้สึกยังไงนั่นเอง นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวก็จะมีหลายประเทศเนาะแต่ว่า นอกจากประเทศไทยแล้วเราก็บ่สามารถที่จะรู้ภาษาเขาเนาะว่าเขารู้สึกแนวใดแล้วเขาคอมเมนต์แนวใดนั่นเองเนาะก็จะรู้แต่ ภาษาไทยเนาะ ที่อ่านออกเขียนได้ก็จะรู้แต่ภาษาไทยเนาะว่านักท่องเที่ยวไทยที่เขามาเที่ยวลาวเขารู้สึก แนวใดหรือว่ารู้สึกยังไงกับประเทศลาวนั่นเองเนาะอันนี้บ่าวลาวก็จะมา เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ แน่นอนว่าการจะไปเที่ยวประเทศใดหนึ่งทุกคนก็ต้องสอบข้อมูลไว้แล้วเนาะว่าเราจะมาเที่ยวแบบไรจุดไรมันเป็นจุดที่น่าเที่ยว แน่เนาะทุกคนก็เตรียมตัวเพื่อจะเข้ามาเที่ยวมีข้อห้ามหยังแน่แต่ละประเทศมีข้อห้ามหยังแน่ ในการเข้ามานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คิดว่าทุกคนก็ต้องสอบหาข้อมูล พอสมควรเนาะบ่แม่นทันคิดทันใดก็บ่แม่นเนาะการจะไปประเทศใดหนึ่งก็ต้องหาข้อมูลให้มันดีก่อนเนาะว่า เฮาเข้ามาแบบไรเขามีข้อห้ามแบบไรแล้วเราจะไปเที่ยวจุดๆใดแน่นั่นเองเนาะอันนี้เชื่อว่าทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะอันนี้ การเข้ามาเที่ยวลาวนี่ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวลาวเนาะเขารู้สึกยังไงบ่าวลาวจะแยกออกเป็นสองข้อเนาะ มีมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะว่าเขารู้สึกแนวใดนั่นเองเนาะมาฟังข้อดีกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่านักท่องเที่ยวรู้สึกแนวใดกับประเทศลาวเนาะข้อดีนั่นคือข้อที่หนึ่ง นักท่องเที่ยวบอกว่าประเทศลาวธรรมชาติสวยงามนะ การเป็นอยู่เรียบง่ายบ้าน เรือนหรือว่าบ้านเรือนนั่นแหละยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่เนาะยังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่อันนี้ จดมา <laughs> สองวัฒนธรรมสวยงามการนุ่งถือ ยังความเป็นเอกลักษณ์ผู้หญิง นุ่งซิ่นหรือผ้าถุงมีให้เห็นทั่วๆไปในประเทศลาวเนาะอันนี้นักท่องเที่ยวก็จะคอมเมนต์มา สามคนลาวนิสัยดีนะ เป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใส เนาะอันนี้ ข้อดีก็คือมีสามข้อเนาะที่ หลายคนได้แสดงความคิดเห็นมาในบ่าวลาวก็ ไหลไปนำมา เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ สำหรับข้อที่สองข้อเสีย ข้อเสียเนี่ยก็จะมีหลายเนาะมีอยู่แปดข้อที่บ่าวลาวเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจริงๆมันมีหลายกว่านั้นแต่ว่า มันหลายเกินไปก็ มาเว้าสู่ฟังก็มันก็จะเป็นการเสียเวลาเปล่าๆเนาะมาฟังข้อหนึ่งกันเลยข้อเสีย การบริการ ยังไม่ดีเท่าที่ควร นับตั้งแต่ จ้ำบัตร จำบัตร ตีบัตร เข้าใจบ่พี่น้องคำว่าจำบัตรเข้ามาลาวแล้วเนาะ การบริการยังไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเอง สอง ระบบกฎหมายเข้มงวดเกินไปเนาะ อันนี้นักท่องเที่ยวได้แสดงความคิดเห็นมา สาม เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ สี่ การเอาเปรียบนักท่องเที่ยวมีให้เห็นตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบของรถโดยสาร ที่เรียกเก็บเงินนักท่องเที่ยวแพงเกินจริง เช่นเดียวกับแม่ค้าที่ขายของเกินราคา เห็นนักท่องเที่ยวเหมือนเห็นขุมทรัพย์เนาะ อันนี้คือ อันนี้ก็ต้องแก้ไข ข้อห้า การไปมายังลำบาก ถนนหนทางยังไม่ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะทางไปสถานที่ท่องเที่ยวยังยากลำบาก ถนนไม่ค่อยดี การเข้าถึงยาก ถนนแคบเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนาะ ข้อหก อาหารการกิน ค่อนข้างที่จะแพงมากเนาะ ข้อเจ็ด ไปแต่ละสถานที่ต้องเสียเงินเข้า การเรียกเก็บเงินซ้ำซ้อนทำให้เสียความรู้สึกในการท่องเที่ยว ข้อแปด ความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินยังไม่ดีเท่าที่ควรเนาะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของคนไทยที่เขามาเที่ยวลาวเนาะ เขาคิดเห็นมานั่นเอง อันนี้ก็คือสามข้อดีแปดข้อเสียเนาะที่ต้องที่นักท่องเที่ยวได้แสดงความคิดเห็นมา อันนี้มันก็คือเป็นหน้าที่ของทางประเทศลาวเนาะที่ต้องปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นเนาะ บ่แม่นว่าเขามาเว้าแบบนี้แล้วสิเกิดดราม่าขึ้นก็บ่แม่นเด้ อันใดที่มันเป็นความจริงเราก็ต้องยอมรับเนาะ ต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้น ให้มันไปในทางที่ดีนั่นเอง อันไหนที่มันบ่ดีเราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นจากที่เป็นอยู่เนาะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วเขาก็มีความประทับใจเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเขานำเงินเข้ามาให้เราเนาะ เขานำเงินเข้ามาให้ประเทศเรา ดังนั้นเราต้องดูแลเบิ่งแยงอำนวยความสะดวกเขา เฮ็ดให้เขาประทับใจที่สุดเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเหมือนการโปรโมทประเทศนั่นเอง ถ้าเขามาเที่ยวแล้วมันดีมันประทับใจ เขาก็บอกต่อปากต่อปากเนาะ ยุคนี้ยุคโซเชียลเนาะ อันไหนดีอันไหนบ่ดีเขาก็โพสต์ลงเฟซเนาะ เฮ็ดให้หลายคนเห็นเนาะ อันไหนมันดีเขาเห็นเขาก็แชร์เนาะ เฮ็ดให้ทุกคนอยากมาเที่ยวเหมือนการโปรโมทประเทศนั่นแหละ อันไหนมันบ่ดีเขาก็บ่อยากมาเนาะ มาแล้วมันบ่ประทับใจก็บ่มีไผอยากมามาครั้งเดียวแล้วก็บ่อยากมาอีกเพราะว่ามันบ่ประทับใจเนาะเพราะยังมีประเทศอื่นอื่นที่เขาดีกว่าเราอีกเนาะพอเขามาเที่ยวอย่างเขามาเที่ยวประเทศลาวนี่เขาก็อยากมาเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ธรรมชาติเนาะเพราะว่าเขาคงว่าธรรมชาติประเทศลาวนี่คือยังมีความอุดมสมบูรณ์ยังสวยสดงดงามอยู่แล้วก็อยากมาเบิ่งชีวิตวัฒนธรรมอีกของประเพณีที่ยังเรียบง่ายแล้วก็ยังรักษายังรักษาวัฒนธรรมได้ดีนั่นเองเนาะอันนี้ก็คืออันไหนที่มันดีอยู่แล้วเราก็เฮ็ดให้มันดีๆยิ่งๆขึ้นไปอันไหนที่มันบ่ดีเราก็ต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นและแก้ไขเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองเนาะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะสิ่งที่ทุกคนได้คอมเมนต์สิ่งที่ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นกันนั่นแหละเกี่ยวกับการมาเที่ยวนั่นเองเนาะถ้าได้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี